กระต่ายกับเต่า มีเจ้ากระต่ายอยู่ตัวหนึ่งมั่นใจในความสามารถในการวิ่งของตัวเองเป็นอย่างมาก คิดว่าตัวเองนั้นสามารถวิ่งได้รวดเร็วจนใครๆก็ตามไม่ทัน อยู่มาวันหนึ่งเจ้ากระต่ายได้เจอกับเจ้าเต่าในป่าแห่งหนึ่งที่กำลังคลานต้วมเตี้ยมอยู่อย่างช้าๆ เจ้ากระต่ายเห็นดังนั้นจึงนึกดูถูกเจ้าเต่าว่าคลานได้เชื่องช้าเป็นที่สุด ไหนเลยจะมาสู้กับกระต่ายอย่างเราได้ เมื่อกระต่ายคิดแบบนั้นจึงได้เยาะเย้ยว่า มัวแต่คลานเชื่องช้าอยู่แบบนี้ คลานทั้งวันก็คงไม่ถึงจุดหมายปลายทางหรอก ฉันต่อให้เธอคลานล่วงหน้าไปก่อนสักครึ่งวัน ฉันก็ยังไปถึงก่อนเธออยู่ดี <laughs> เจ้าเต่ารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงท้าเจ้ากระต่ายให้มาวิ่งแข่งกัน เจ้ากระต่ายไม่ต้องต่อให้ฉันหรอก ไม่เชื่อมาลองวิ่งแข่งกันก็ได้ อะไรนะ กระต่ายแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เต่าเชื่องช้าอย่างเธอเนี่ยนะเหรอ จะมาท้าแข่งกับกระต่ายอย่างฉัน <laughs> กระต่ายหัวเราะออกมาจนสุดเสียง การแข่งขันระหว่างกระต่ายกับเต่าได้เริ่มขึ้น เจ้ากระต่ายรีบวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว และยังหันกลับมาเยาะเย้ยเจ้าเต่าอีกด้วยว่า ฉันจะไปนอนรออยู่ที่เส้นชัยนะเจ้าเต่า ตามมาเร็วๆล่ะ อย่าให้ฉันต้องรอนาน กระต่ายเมื่อคิดได้ว่ายังไงเจ้าเต่าก็ไม่มีทางวิ่งตามทันแน่นอน มันจึงชะล่าใจอย่างมาก ถึงกับนอนหลับเอาแรงระหว่างทาง แล้วเจ้ากระต่ายก็เผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่ายังคงคลานไปเรื่อยๆอย่างอดทน และยังคงคลานอย่างไม่ย่อท้อ จนแซงเจ้ากระต่ายได้ในที่สุด เจ้าเต่ายังคงคลานต่ออย่างมุ่งมั่น จนใกล้จะเข้าเส้นชัย ในขณะที่เจ้ากระต่ายนอนหลับอย่างสบาย แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนบ่ายคล้อย แล้วเห็นรอยเท้าเจ้าเต่าผ่านไป เจ้ากระต่ายตกใจอย่างมาก รีบวิ่งอย่างเร็ว เพื่อจะไปให้ถึงเส้นชัย แต่ทว่ามันสายไปเสียแล้ว เพราะเมื่อเจ้ากระต่ายวิ่งมาเกือบถึงเส้นชัย ก็เห็นว่าเจ้าเต่าได้ยืนรออยู่ตรงเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว